คำจากไหนครับ
ชนะ Best Popular Male Artist of the Year กับเพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ
ครับ
รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจนะ ดีใจเพราะว่า ผมว่าจริงๆแล้วเพลงชอบตัวเองเนี่ยมันเป็นเพลงที่ เป็นเพลงแรกของผมตั้งแต่ผมออกจาก
อืม
นาดาว Music แล้วก็มาทำ Billkin Entertainment อะไรเงี้ยมัน
อืม
มันประกอบไปด้วยความไม่รู้ มันเป็นแบบมันไม่ มันเป็นงานแรกของเราเลย เราแบบเราเหมือนเราลงสนามมา
อืม
เราเปิดค่ายด้วยความว่างเปล่าอะไรเงี้ย เราต้องมาสร้างทุกอย่างใหม่หมดอะไรเงี้ย แล้วก็พอเราปล่อยเพลงแรก แล้วมันเป็นเพลงที่ best music ครับ
อืม
เราก็รู้สึกว่าในวันนี้เรารู้สึกว่า เออเราดีใจแล้วมันก็เป็น เป็นพลังงานเป็นแรงสนับสนุนให้เรารู้สึกว่าโอเค เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น เรามี
อืม
motivation ในการทำงานต่อๆไปของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วพออยู่มาสักพักแล้วรู้สึกยังไงพอมาอยู่กับตัวเองแบบอยู่ค่ายของตัวเองทำค่ายของตัวเองตอนนี้เริ่มชินมากกว่าตอนที่อยู่กับนาดาวปะ
ผมว่ามันมันคนละแบบนะ มันคนละแบบ
อืม
คือเราเราอยู่ค่ายมันก็จะดีอย่างตรงที่เราก็จะมีพี่ๆผู้ใหญ่คอยช่วย
อืม
คอยช่วยไกด์คอยช่วย lead อะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่าเอาจริงๆคือ มันก็อาจจะมีความเห็นที่ตรงกันหรือไม่ตรงกันบ้าง
อืม
บางอย่างเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้เรียนรู้จากเขาเยอะมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่าในวันเนี้ยการตัดสินใจลองที่จะเรียนรู้อะไรมันเหมือนกับว่า
อืม
เราต้องทำมันอะเพื่อให้เรารู้สึกว่าโอเค
อืม
ลองดูการจะตั้งอะไรเงี้ย เพื่อไม่ให้คาใจว่าถ้าถ้าถ้าจะผิดพลาดก็ผิดพลาดก็เรียนรู้กันไปอะไรเงี้ยมันก็ว่าอาจจะไม่ได้พอพอเราแบบทำค่ายเอง
อืมอืม
ลงทุนเองปล่อยเองก็เหมือนกับว่า มันไม่ได้มี stakeholder ของ investor ที่เขาจะเข้ามารู้สึกว่าอ่ะโอเค อันนี้มันมันมีความเสี่ยงที่มันจะอ่าไม่มีกำไรอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็สบายตัวมากขึ้นนะ
อืมอืมอืม
แต่หมายถึงว่าบางครั้งเราก็ก็ยังกลับไปขอคำปรึกษากับพี่ๆสมัยนาดาวอยู่ครับ
อืมทุก process มันคือการเรียนรู้เนาะไปเรื่อยๆอืม
การเรียนรู้ครับใช่